สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อการบวกลบคูณหาร สาม ขั้นตอนค่ะ แบบไม่มีวงเล็บค่ะ ซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วค่ะว่า การบวกลบคูณหารแบบ สอง ขั้นตอนแบบไม่มีวงเล็บ มีขั้นตอนในการคำนวณอย่างไรนะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ ลำดับขั้นในการคำนวณนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนดูโจทย์ของนักเรียนค่ะ หากมีการคูณหรือการหารนะคะ ให้นักเรียนทำการคูณหรือการหารก่อนค่ะ โดยพิจารณาจากซ้ายมือไปขวามือค่ะ จากนั้นเมื่อทำการคูณหรือหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่การบวกหรือการลบค่ะ ด้วยให้นักเรียนเลือกคำนวณจากทางซ้ายมือไปขวามือค่ะ อ่ะ เรามาดูโจทย์ของเราในวันนี้กันค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง ลบ สองพันแปดสิบเก้า คูณ สิบหก บวก หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ให้นักเรียนดูที่โจทย์ของนักเรียนค่ะ ขั้นแรก เราดูค่ะว่ามีการคูณหรือการหารหรือไม่คะ อ่า จากโจทย์มีการคูณค่ะ ดังนั้นให้นักเรียนทำการคูณก่อนในขั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อทำการคูณเรียบร้อยแล้ว เรามาดูต่อว่ามีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ ซึ่งผลปรากฏว่ามีทั้งสองเครื่องหมายนะคะ ขั้นตอนในการคำนวณเขาจะให้เราคำนวณจากซ้ายไปขวา ดังนั้นเราจะต้องทำการลบในขั้นที่สองค่ะ และขั้นที่สามก็ค่อยทำการบวกนั่นเองค่ะ สรุปพร้อมกันอีกหนึ่งทีค่ะนักเรียน ลำดับในการคำนวณขั้นแรกนักเรียนจะต้องทำการคูณก่อนค่ะ ขั้นที่สองทำการลบค่ะ และขั้นที่สามทำการบวกนั่นเองค่ะ คูณลบแล้วค่อยบวกนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ในแนวนอน แสดงว่านักเรียนจะต้องไปหาผลคูณ ผลลบ และผลบวกที่กระดาษทดนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วก็เอามาเขียนในวิธีทำ ดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนไปหาผลคูณของ สองพันแปดสิบเก้า คูณกับ สิบหก ค่ะ เมื่อได้คำตอบมาแล้วนะคะ ก็จะนำมาแทนที่คำตอบในขั้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะ เมื่อคูณเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการลบนั่นเองค่ะ นำ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง ลบกับคำตอบที่นักเรียนได้ในขั้นที่หนึ่งนะคะ เมื่อลบกันเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคำตอบในขั้นที่สอง จากนั้นค่ะนักเรียนก็นำคำตอบในขั้นที่สองมาบวกกับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งบวกกันเรียบร้อยก็จะได้คำตอบออกมาเป็นคำตอบในขั้นตอนที่สามนั่นเอง เมื่อได้คำตอบในขั้นตอนที่สามเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็นำมาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน จงหาผลลัพธ์ของโจทย์ดังนี้นะคะ มีทั้งการลบ การหาร และการคูณค่ะ ตามลำดับขั้นตอนในการหาร ขั้นแรกเลยให้นักเรียนดูเครื่องหมายคูณหรือว่าหารก่อนนะคะ ซึ่งโจทย์ของนักเรียนมีทั้งคูณและหาร ทีนี้เราจะเลือกทำการคูณหรือหารก่อนดีนะคะ ด้วยนักเรียนจะต้องเลือกเครื่องหมายที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนค่ะ นั่นก็คือการหารนั่นเองค่ะ เราจะทำการหารในขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองทำการคูณ และขั้นที่สามเราถึงค่อยทำการลบนะคะ สรุปขั้นตอนในการคำนวณอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขั้นที่หนึ่งทำการหาร ขั้นที่สองทำการคูณนะคะ และขั้นสุดท้ายขั้นที่สามทำการลบนั่นเองค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นักเรียนให้หาผลลัพธ์ในแนวนอนค่ะ ซึ่งเราจะต้องไปหาคำตอบในกระดาษทดของนักเรียนนะคะ และก็นำคำตอบที่ได้มาเขียนในวิธีทำค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้ทำการหารค่ะ นั่นก็คือนำ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย หารด้วย ยี่สิบ นะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องมาตั้งหารด้วยนำ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย เขียนไว้ข้างในเครื่องหมายหาร และเขียน ยี่สิบ ที่เป็นตัวหารไว้ด้านนอกเครื่องหมายหารนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ตั้งหารหาผลหารค่ะ เมื่อได้ผลหารออกมาแล้วก็จะกลายเป็นคำตอบของขั้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะ อ่า เมื่อหารเสร็จแล้วเราก็จะไปหาผลคูณค่ะ โดยนำคำตอบในขั้นที่หนึ่งคูณกับ สิบสี่ นะคะ นักเรียนก็ทำการตั้งคูณโดยคูณทีละหลัก นั่นก็คือคูณกับสี่ในหลักหน่วยก่อน จากนั้นค่อยคูณกับหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบ เมื่อได้ผลลัพธ์นะคะ ของ ผลคูณในหลักหน่วยและหลักสิบนักเรียนก็นำผลคูณที่ได้มาบวกกัน ก็จะได้เป็นคำตอบในขั้นที่สองค่ะ จากนั้นขั้นที่สาม เราก็นำ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ ลบกับคำตอบที่นักเรียนได้ในขั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำตอบในขั้นที่สามนั่นเอง เมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนอย่าลืมนำคำตอบที่ได้ในขั้นที่สามมาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งคุณครูเขียนเป็นคำตอบขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สามไว้นะคะ นั่นก็คือนักเรียนจะต้องไปหาคำตอบมานะคะ ไม่ใช่เขียนตอบขั้นที่หนึ่งตามคุณครูนะคะ ข้อต่อไปค่ะ จงหาผลลัพธ์ค่ะ จากโจทย์จะเห็นว่ามีทั้งการ หารบวกและก็คูณ ซึ่งตามลำดับขั้นตอนในการคำนวณ เราจะทำการคูณหรือหารก่อนนั่นเองนะคะ โจทย์ของเรามีทั้งหารและก็คูณ ดังนั้นเราจะต้องเลือกค่ะ ว่าจะต้องทำ คูณหรือหารก่อน โดยพิจารณาจากทางซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือเป็นเครื่องหมายหารค่ะนักเรียน ดังนั้นเราจะทำการหารในขั้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะ เราค่อยทำการคูณในขั้นที่สอง และขั้นที่สาม จึงค่อยเอา มาบวกกันนั่นเองค่ะ สรุปขั้นตอนในการคำนวณอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะทำการหารค่ะ ขั้นที่สองทำการคูณและขั้นที่สามทำการบวกค่ะ มาดูวิธีทำของเราค่ะ ให้หาผลลัพธ์ในแนวนอนนะคะ ขั้นแรกเราจะหาผลหารก่อนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย สามสิบเอ็ด นะคะ หาคำตอบด้วยการตั้งหารยาวนะคะ เขียน สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ไว้ในเครื่องหมายหาร และ สามสิบเอ็ด ที่เป็นตัวหารไว้ด้านนอกนะคะ จากนั้นก็ ตั้งหารยาวและก็หาผลลัพธ์ออกมาค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นคำตอบในขั้นที่หนึ่งค่ะนักเรียน ต่อไปขั้นที่สองเราจะทำอะไรต่อคะ อ่า ขั้นที่สองเราจะทำการ คูณนั่นเองค่ะ โดยนำ หนึ่งพันห้าร้อย คูณกับ สิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนก็ไปที่กระดาษโทษของนักเรียนนะคะ นำ หนึ่งพันห้าร้อย คูณกับ สิบเจ็ด โดยนักเรียนก็ทำการคูณในทีละหลักค่ะ นำ เจ็ด ที่อยู่ในหลักหน่วยคูณกับ หนึ่งพันห้าร้อย และนำ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักสิบ คูณกับ หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อคูณเรียบร้อยแล้วก็นำผลคูณในหลักหน่วยและหลักสิบมาบวกกัน ก็จะได้เป็นคำตอบในขั้นที่สองค่ะ ต่อไปเราจะนำคำตอบในขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองมาบวกกันนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนต้องนำคำตอบในขั้นที่หนึ่งไปตั้งบวกกับคำตอบในขั้นที่สองนะคะ ด้วยบวกตัวเลขทีละหลักค่ะ เริ่มจากหลักที่อยู่ทางขวามือก่อน จากนั้นเราก็จะได้คำตอบในขั้นที่สามออกมา เมื่อได้คำตอบในขั้นที่สามออกมาแล้ว เราก็นำมาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ เช่นกันค่ะ เราจะหา ผลลัพธ์ของตัวเลข ในแนวตั้งนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าโจทย์ของนักเรียนมีการบวกลบและก็คูณ ตามลำดับขั้นตอนการคำนวณนะคะ เราจะทำการคูณหรือหารก่อน ซึ่งโจทย์มีการคูณนะคะ ดังนั้นเราจะทำการคูณก่อนในขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการบวกหรือการลบนะคะ ซึ่งในโจทย์นักเรียนมีทั้งการบวกและการลบ ดังนั้นเราจะพิจารณาทำสิ่งใดก่อน ด้วยเราจะต้องพิจารณาจากทางซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือเป็นการบวก ดังนั้นเราจะทำการบวกในขั้นที่สอง จากนั้นขั้นที่สามเราถึงทำการลบนั่นเองนะคะ สรุปอีกทีค่ะ ลำดับขั้นตอนในการคำนวณนะคะ ขั้นแรกทำการคูณค่ะ ขั้นที่สองทำการบวก และขั้นที่สามทำการลบค่ะ เรามาดูวิธีทำของเรานะคะ โจทย์ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ในแนวตั้ง แสดงว่านักเรียนจะต้องโชว์การคูณการบวกการลบในวิธีทำนี้เลยนะคะ ขั้นแรกเราจะ หาผลลัพธ์ของ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะต้องทำการ ตั้งคูณดังนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ โดยหาผลลัพธ์ของการคูณทีละหลักค่ะ เริ่มจาก หก ที่อยู่ในหลักหน่วย คูณกับ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นก็ ห้า ที่อยู่ในหลักสิบ คูณกับ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด และ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักร้อย คูณกับ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เมื่อคูณเรียบร้อยแล้ว เราก็นำผลคูณในหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยมาบวกกันก็จะเป็นคำตอบในขั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะทำการหาผลลัพธ์ของ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บวกกับ สองแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ค่ะ โดยนักเรียนก็ทำการ ตั้งบวกนะคะ ซึ่งเขียนตัวเลขในแต่ละหลักให้ตรงกัน และก็บวกเลขโดยเริ่มจาก ทางขวามือนะคะ เมื่อบวกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้คำตอบในขั้นที่สองค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะนักเรียน คูณเรียบร้อยแล้ว บวกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการลบนั่นเอง การลบนะคะ เราจะนำคำตอบในขั้นที่สองลบกับคำตอบในขั้นที่หนึ่งค่ะ โดยนำคำตอบขั้นที่สองเป็นตัวตั้ง ลบกับคำตอบในขั้นที่สองค่ะ การลบกันก็จะลบจำนวนที่อยู่หลักทางขวามือก่อนนั่นเองนะคะ ลบไปเรื่อยๆจนครบ จากนั้นก็จะได้คำตอบในขั้นที่สามค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้คำตอบในขั้นที่สาม นักเรียนก็อย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของโจทย์นี้ในแนวตั้งนะคะ จะเห็นว่าโจทย์ของเรานะคะ มีการบวกการหารและการคูณค่ะ ตามลำดับขั้นตอนในการคำนวณนะคะ เราจะทำการคูณหรือหารก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งโจทย์ของนักเรียนมีทั้งการหารและการคูณ ซึ่งนักเรียนจะต้องเลือกค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรก่อน โดยพิจารณาค่ะ จากเครื่องหมายทางซ้ายมือก่อนนะคะ ซึ่งซ้ายมือจะเป็นการหารค่ะ ดังนั้นเราก็จะทำการหารก่อนค่ะ ในขั้นที่หนึ่ง จากนั้นทำยังไงต่อคะ หารเรียบร้อยแล้วเราถึงไปทำการคูณค่ะ เมื่อทำคูณและหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขั้นสุดท้ายขั้นที่สามเราถึงไปทำการบวกค่ะ สรุปลำดับขั้นตอนในการคำนวณอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขั้นที่หนึ่งทำการหารค่ะ ขั้นที่สองทำการคูณ และขั้นที่สามทำการบวกนั่นเองค่ะ เราจะหาผลลัพธ์ด้วยหาผลลัพธ์ในแนวตั้งนะคะ ดังนั้นเราจะต้องโชว์การคูณหารและการบวกในวิธีทำค่ะ เริ่มที่หาผลลัพธ์ของ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบหก หาร หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ เขียน หกพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ไว้ข้างในเครื่องหมายหาร และเขียน หนึ่งร้อยสี่ ที่เป็นตัวหารไว้ด้านนอกดังนี้นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนก็เริ่มทำการหารเพื่อหาผลหารค่ะ เมื่อนักเรียนได้ผลหารเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นคำตอบในขั้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อหาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องไปทำการคูณ โดยนำคำตอบในขั้นที่หนึ่งค่ะ มาคูณกับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เราก็ทำการคูณโดยวิธีการตั้งคูณค่ะ นำคำตอบในขั้นที่หนึ่งเป็นตัวตั้ง คูณกับ ส สองร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ คูณไปทีละหลักโดยการเริ่มจาก หนึ่ง ที่อยู่ในหลักหน่วยคูณกับคำตอบในขั้นที่หนึ่ง จากนั้นก็ ห้า ที่อยู่ในหลักสิบคูณกับคำตอบในขั้นที่หนึ่ง และ สอง ที่อยู่ในหลักร้อยคูณกับคำตอบในขั้นที่หนึ่ง เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกัน นั่นก็คือผลลัพธ์ในหลักหน่วย สิบ และ หนึ่งร้อย ค่ะ มาบวกกันก็จะกลายเป็นคำตอบในขั้นที่สอง นั่นเองนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะ อ่า ขั้นตอนที่สามก็คือการบวกนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนำ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ บวกกับคำตอบที่ได้ในขั้นที่สองนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนก็ตั้งบวกนะคะ โดยนำ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ บวกกับคำตอบในขั้นที่สองค่ะ ซึ่งนักเรียนก็ทำการบวกโดยเริ่มจากหลักที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ และบวกไปเรื่อยๆจนเสร็จ จากนั้นก็จะได้คำตอบในขั้นที่สามออกมาค่ะ แล้วอย่าลืมนำคำตอบที่ได้ในขั้นที่สามมาเขียนตอบให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัด ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ